เจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันกับอาตมา คลิปนี้จะเป็นการมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของตำนานถวายการถวายข้าวพระพุทธ บางคนบางท่านอาจจะไม่เคยรู้ว่าการถวายข้าวพระพุทธเกิดขึ้นได้อย่างไรนะอาตมาก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งความเป็นมาของการถวายข้าวพระพุทธเกิดขึ้นมาในครั้งสมัยพุทธกาล เริ่มต้นมาจากพระอานนท์ พระอานนท์เป็นคนเป็นผู้ริเริ่มในการถวายข้าวพระพุทธ ในสมัยนั้น ตอนปลายพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานในเมืองกุสินารา พระอานนท์พระมหากัสสปะและพระเถระพระอรหันตขีณาสพทั้งหลายที่เป็นเหล่าพุทธสาวกทั้งหลาย ตลอดจนศาสนูปถัมภกและสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ในสมัยนั้นได้กระทำการถวายพระเพลิงพระบรมศพเสด็จดับขันธปรินิพพาน แล้วก็ทำพันธกิจภารกิจทั้งหลายจนเสร็จแล้วในพิธีการถวายพระเพลิงของพุทธองค์ เมื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระศาสดาเสร็จก็เป็นการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยโทนพราหมณ์ให้แก่เจ้ากษัตริย์ผู้ครองแคว้นในชมพูทวีปหลายๆแคว้นแบ่งเพื่อที่จะนำไปบูชาสักการะทางสร้างสถูปสร้างเจดีย์เพื่อเป็นที่สักการะให้สมพระเกียรติโดยโทนพราหมณ์ เมื่อเสร็จภารกิจในการถวายพระเพลิงแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระบรมศาสดาเสร็จก็พระอานนท์และเหล่าพระสาวกพระเถระนะก็กลับสู่นครสาวัตถีนะในวัดเชตวันมหาวิหาร ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับพระอานนท์ไปอย่างยิ่ง กลับมาก็ด้วยความที่พระอานนท์ยังไม่ได้สำเร็จอรหันต์นะก็เลยอาลัยอาวรณ์เกิดความอาลัยอาวรณ์ไม่เป็นอันกินอันหลับอันนอน ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับพระอานนท์ อยู่ต่อมาณวันหนึ่งด้วยความที่ ฉุกคิดขึ้นมาได้ของพระอานนท์ พระอานนท์เดินไปดูกุฏิพระคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดความเศร้าหมอง มีสิ่งปฏิกูลหยากไย่ใยแมงมุม แล้วก็ฝุ่นละอองจับ ตาม ตู้โต๊ะต่างเตียง แล้วก็ตุ่มน้ำที่เคย พระอานนท์เคยเป็นองค์อุปถากในการตักน้ำเพื่อที่จะ นำมา ล้างพระบาทของพุทธองค์ในทุกๆเช้าก็ มีตะไคร่น้ำมี ลูกน้ำยุงลายในการที่จะ ไปไข่ไปสร้างแพร่พันธุ์อยู่ในในตุ่มน้ำทำให้เกิดความเศร้าหมองใจ พระอานนท์ก็เลยเกิดชุกฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเออ ในขณะที่ พระศาสดายังพระชนชีพอยู่เนี่ยเราก็เป็น องค์อุปถาของพุทธองค์ ใหญ่ทำไมเมื่อพระศาสดาล่วงไปแล้วนี่ทำไมเราไม่ปฏิบัติกิจตรงนี้ให้มันสม่ำเสมอนะ พระอานนท์ก็เลยกลับมา กลับมา ทำหน้าที่เป็น องค์อุปถาของพุทธองค์แม้คราว แม้พุทธองค์จะดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม พระอานนท์ก็ทำหน้าที่ตรงตรงนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ โดยทุกเช้าก็จะมาทำหน้าที่ปฏิบัติพัดวีทำความสะอาดนะปัดกวาดเช็ดถู พระคันธกุฎีของพุทธองค์แล้วก็ตักน้ำใส่ตุ่มนะ ใน ทุกๆเช้านะแล้วก็ ถวายนะนำภัตตาหารมาถวายพระพุทธองค์ทุกๆเช้าแล้วก็ คิดว่าพระพุทธองค์ฉันเสร็จก็ นำสัมภาระเหล่านั้นนะไป ล้างไปทำความสะอาดในทุกๆเช้า พระอานนท์ทำอย่างนี้นะ จน พระอานนท์ก็ปรินิพพานเออนิพพานไปโดยในที่สุดนะ ก็เลยเกิดเป็นธรรมเนียม เกิดเป็นธรรมเนียมในการถวายข้าวพระพุทธมาตั้งแต่เริ่มต้นจากพระอานนท์นะ ในคราวครั้งที่ พุทธองค์ดับขันธปรินิพพานพระอานนท์ก็ทำหน้าที่องค์อุปถากแม้ พระชนชีพของพระองค์จะหาไม่แล้วก็ตาม ถือว่าเป็น ที่น่ายกย่องสรรเสริญและถือว่าเป็น ผู้นำจารีตธรรมเนียม ในการถวายข้าวพระพุทธมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนจวบถึงปัจจุบัน ทำให้เรามีพิธีการในการที่จะถวายข้าวพระพุทธนะ ซึ่งการถวายข้าวพระพุทธก็ ขึ้นต้นด้วยคำว่า อิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังสารีนังโอทนังอุทกังวรังพุทธสาปูเชมิ ถ้าหลายคนก็ปูเชมะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็มี พิธีการในการถวายข้าวพระพุทธทำให้เราได้มีพิธีกรรมทางศาสนา ยึดถือปฏิบัติเป็นหลักนะ เป็นหลักธรรมเนียมเป็นหลักความเป็นอภิสมาจารย์มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทำให้เรา มี ศาสนพิธีเกิดขึ้น ทำให้เรามีวิถีปฏิบัติที่งดงาม นะ เป็นแบบแผนของพระพุทธศาสนาจวบจนมาจนถึงปัจจุบันนะสำหรับ ความเป็นมาของการถวายข้าวพระพุทธก็ มีโดยประมาณนะ แบบนี้แล้วก็ ถือว่าทุกคนก็น่าจะทำความเข้าใจได้นะ เรียนรู้ไปด้วยกันเกี่ยวกับพุทธประวัติ นะความเป็นมาของพระพุทธศาสนานะ สำหรับคลิปนี้ก็อาตมาภาพก็ขอนะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาตมาได้สร้างสรรค์คลิปดีๆเอาไว้ให้ญาติโยมได้ ศึกษาเรียนรู้นะ ประกอบกับการเสริมสร้าง ปัญญาให้เกิดแก่ทุกคน นะในเหล่าพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนาให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป นะ คลิปนี้ก็ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้เจริญพร